สวัสดีครับ ผมวิว เด็กเนิร์ดประจำห้องที่ไม่มีอะไรโดดเด่น ส่วนนี่พี่โบ ดาวเด่นประจำโรงเรียน สวย น่ารัก แถมยังเรียนเก่งด้วย ทุกคนต่างพากันชื่นชอบพี่โบ รวมถึงผมทุกครั้ง ผมก็ทำได้แค่แอบมองดูพี่โบเท่านั้น และนี่คือเซนโด นักกีฬาประจำโรงเรียน หล่อ เท่ smart ดูดี เซนโดและพี่โบเป็นแฟนกัน คบหากันมานานแล้ว ส่วนผมนั่นเหรอ ได้แค่แอบชอบอยู่ห่างๆเท่านั้นแหละ วันนั้นทั้งสองคนทะเลาะกันรุนแรง พี่โบเสียใจมาก มาแอบร้องไห้อยู่คนเดียว ผมนั้นที่ผ่านมาเห็นจึงทนไม่ได้ จึงเข้าไปหาเรื่องเซนโด ผมระบายอารมณ์ทั้งหมดใส่เซนโด และแน่นอนขณะนั้นพี่โบมาเห็น เธอได้แต่ต่อว่าผม ที่ทำรุนแรงกับเซนโด เซนโดนั้นเจ็บเล็กน้อย แต่ความสำกอยนั้นที่หนึ่ง ต่อมาทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจและคืนดีกันในที่สุด ส่วนผมนั่นเหรอ ก็เป็นได้แค่คนอื่นนั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้โปรด subscribe ให้ด้วยนะครับ